Welcome back to the channel MotorAura Hyundai Tucson ปี 2026 เปิดตัวอย่างน่าตื่นเต้น พร้อมภารกิจใหม่ ในการยกระดับความหมายของรถ SUV ยุคใหม่ ให้ก้าวไปไกลกว่าเดิมตลอดหลายปีที่ผ่านมา Tucson ได้เปลี่ยนจากรถครอบครัวทั่วไปไปสู่รถ SUV ที่โดดเด่น และเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีดีไซน์ล้ำสมัยที่สุดในกลุ่ม และตอนนี้รุ่นปี 2026 ก็ยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้นทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบาย และสมรรถนะทำให้มันเป็นรถที่เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการสิ่งที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยว และคุ้มค่าในทุกมิตินี่คือ Tucson ที่พร้อมสอน หางความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือการออกแบบใหม่ทั้งหมด ที่สะท้อนภาษา Parametric Dynamics ของ Hyundai แต่ได้รับการปรับแต่งให้คมชัด และพรีเมียมยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟ LED Daytime Running Lights ดีไซน์ใหม่ ที่ซ่อนอยู่กับกระจังหน้าเมื่อไม่เปิดใช้งานทำให้ดูเหมือนรถต้นแบบล้ำยุคกระจังหน้าเองก็ถูกขยายและปรับทรงใหม่ เพื่อให้ภาพลักษณ์ดูแข็งแกร่ง และดุดันขึ้น พร้อมกันชนที่เพิ่มความสปอร์ตและความแข็งแรง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นทำให้ Tucson ปี 2026 ดูบึกบึน และสปอร์ตยิ่งกว่าเดิมซุ้มล้อที่เด่นชัด ให้ความรู้สึกแข็งแรงส่วน เส้นหลังคาที่โค้งเล็กน้อย ก็ช่วยเพิ่มความทันสมัย โดยไม่ลดทอนพื้นที่ภายในฮุนไดยังเพิ่มล้อแม็กรุ่นใหม่ ที่เข้ากับลุคล้ำอนาคตของรถเพิ่มความพรีเมียมทุกครั้งที่ขับขี่ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดหรือเครื่องยนต์ปกติ Tucson ก็โดดเด่นทุกมุมมอง ด้านท้ายยังคงความล้ำด้วยไฟท้ายเลดแบบเต็มความยาวตลอดฝาท้ายทำให้การมองเห็นตอนกลางคืนโดดเด่น ไม่เหมือนใครกันชนหลังถูกออกแบบใหม่ ให้ลู่ลม และดูสวยงามมากขึ้นรายละเอียดเล็กๆ อย่างสปอยเลอร์หลังและใบปัดน้ำฝนแบบซ่อนช่วยให้ตัวรถดูคลีน และมีความโมเดิร์นโดยรวม Tucson ปี 2026 ดูเหมือนรถต้นแบบที่ถูกนำมาทำขายจริง และเป็นความกล้าของฮุนไดที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารความล้ำสมัยยิ่งชัดเจน ขึ้น Tucson 2026 มาพร้อมดีไซน์ ภายในแบบมินิมอล แต่ดูหรูหรา และล้ำเทคโนโลยีแผงคอนโซลถูกออกแบบให้กว้างและโปร่งมีหน้าจอดิจิทัล คู่ที่เป็นทั้งหน้าจอมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ทันสมัยในทุก มุมฟีเจอร์เชื่อมต่อรองรับทั้ง Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ระบบอัปเดต OTA และผู้ช่วยเสียงเวอร์ชันใหม่ของ Hyundai วัสดุภายในคุณภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งผิวสัมผัสนุ่มการเดินตะเข็บเนียบ และไฟส่องสว่าง Ambient ที่เพิ่มบรรยากาศ ในยามค่ำคืนเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น นั่งสบายในทุกระยะการเดินทางรุ่นสูงสุด มาพร้อมเบาะหนังเบาะระบายอากาศเบาะอุ่น และชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเพิ่มความหรูหราอย่างเต็มรูปแบบพื้นที่ภายในก็กว้างขวางรองรับผู้โดยสารด้านหลังได้สบายและพื้นที่เก็บสัมภาระก็ใหญ่เหมาะทั้งครอบครัว และผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ ระบบความปลอดภัยยังคงเป็นจุดเด่นของ Hyundai Tucson ปี 2026 มาพร้อม Hyundai SmartSense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบเตือนการชนระบบชะลอความเร็วอัตโนมัติ เมื่อรถด้านหน้าหยุดระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยประคองรถให้วิ่งอยู่ในเลนระบบเตือนคนขับเหนื่อยล้า และกล้องเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น รุ่นใหม่นี้ยังปรับปรุงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติให้แม่นยำขึ้นทำให้การเดินทางทุกเส้นทางสะดวกและปลอดภัยกว่าเดิม ใต้ฝากระโปรง Tucson 2026 มีหลายทางเลือกทั้งไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และเครื่องยนต์เบนซินแบบปกติรุ่นไฮบริดได้รับการอัปเกรด ทั้งด้านแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังที่ต่อเนื่องกว่าเดิมการเร่งดีขึ้น การเปลี่ยนโหมด ระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่วนเครื่องยนต์เบนซินปกติก็ถูกปรับให้ตอบสนองดี และใช้งานง่ายสำหรับคนที่ต้องการความเรียบง่ายรุ่นปี 2026 ยังปรับระบบกันสะเทือนและโครงสร้างใหม่ให้มั่นคงขึ้นเกาะถนนดีขึ้นเงียบขึ้น และให้ความรู้สึกขับขี่ที่นุ่ม และพรีเมียมกว่าเดิม ในด้านราคา Tucson ปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดแม้จะมีดีไซน์ ล้ำ ภายในพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำยุค และหลายระบบขับเคลื่อนให้เลือกแต่ฮุนไดก็ยังตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่ายทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ครบทั้งความหรูความคุ้มค่าและความทันสมัย เหมาะกับทั้งครอบครัวคนทำงาน และผู้ที่ชอบเดินทางไกล โดยรวมแล้ว Hyundai Tucson ปี 2026 คือการประกาศตัวของ Hyundai ว่า SUV ไม่จำเป็นต้องธรรมดามัน สามารถทันสมัย ล้ำสวยงาม และยังใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวัน Tucson ใหม่ ไม่ใช่เพียงรุ่นปรับโฉม แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และความสะดวกสบายหากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ดูดีใช้งานได้จริง และพร้อมสำหรับอนาคต Tucson ปี 2026 คือคำตอบที่ชัดเจนอย่างที่สุด